จุดกำเนิดที่มีการจัดงานนี้ มีความสุขเกิดจากอะไรครับ
เริ่มต้นเดิมทีก็ มี เรื่องของคณะสงฆ์ หลวงพ่อสมเด็จท่านปรารภว่าเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนก็จะมีพระราชสมภพแล้วไม่มีใครเสนอให้จัดพิธีพระราชสมภพเลย ก็เลยเราได้ยินอย่างนั้นขึ้นมาก็เลยก็ว่าเราก็เออมีอะไรที่เราจะช่วยได้บ้าง ก็เหมือนกับเราเข้าไปดูเรื่องของตาสัญลักษณ์ ว่าเสร็จหรือยังมีกรมศิลปากรนี่เขาเขียนเสร็จหรือยัง แล้วก็ไปถามกลุ่มที่เขารับผิดชอบตรงนั้นก็ได้ข่าวว่ากำลังจะเสร็จแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองแน่นอน แล้วก็มีความสบายใจตรงนี้ขึ้นมาก็อยากจะฝาก ประวัติศาสตร์อะไร อย่างประวัติศาสตร์เฉลิมฉลองหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของพระองค์ท่านเนี่ยยากมาก แต่พระอาจารย์ท่านพูดว่า เกิดยากมากรอบเจ็ดสิบสองพรรษาดังนั้นเมื่อเมื่อมีเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ต้องมีประวัติศาสตร์อะไร เช่น อย่างปัจจุบันนี้ การที่เรานำกิจกรรมของการวาดพัดจีบเนี่ย ก็เชื่อมห้าสิบปีไทยจีนอีกเพราะพัดไม่เป็นพัดจีนศิลปะเป็นศิลปะไทยไทยกับจีนผสมผสานกันก็คิดว่าจะจะเป็นประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องเล่าของอ่าของความศรัทธา จากรากหญ้าหมายถึงว่านักเรียนเยาวชนชนชั้นต่างๆจนถึงพระปริยัติธรรม โรงเรียนปริยัติธรรมต่างๆแล้วก็ได้แสดงออกถึง ความเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะตัวเองเป็นอ่าเขาเรียกเป็นเป็นเชื้อของพุทธศาสนาเป็นหน่อหน่อพุทธางกูล อ่าเป็นนักเรียนปริยัติอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องของประเทศชาติความมั่นคงก็เกิดจากที่เราหล่อหลอมรวมจิตรวมใจกันมาตั้งแต่ยุคสุโขทัย จนถึงยุคอยุธยายุคไหนๆมา จนถึงยุครัตนโกสินทร์ความสมบูรณ์รุ่งเรืองที่เราปรากฏเห็นอยู่ตรงนี้ ก็เกิดจากการหล่อหลอมรวมจิตใจมีที่พึ่งที่ที่ยึดเหนี่ยว ประเทศไทยที่ไม่แตก อย่างประเทศพม่าบางประเทศเนี่ยหรือประเทศที่ไม่มีกษัตริย์ไม่มี พระราพระราชาหรือไม่มีพระพุทธศาสนาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีการเข่นฆ่าแล้วก็แย่งชิง โลกมันเป็นแบบนี้ดังนั้นการประกวดภาพพัดก็คือศิลปะ มนุษย์ถ้ามีศิลปะแล้วจะไม่ทำลายกัน สังเกตสิคนสร้างศิลปะจะไม่ทำลายแต่คนที่ไม่มีศิลปะไม่มีดนตรีคนนั้นจะ ค่อนข้างจะดุดันแล้วก็ทำร้ายทำลายจะอะไรไม่รู้เขาเขาจริงๆในโลกของอารมณ์ โลกใบนี้ถ้าเราไม่ขัดเกลาตัวเองด้วยศิลปะ ด้วยความเชื่อความศรัทธา เนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิด ความหยาบกระด้างดังนั้นการ แสดงงานพุทธศิลป์การที่จะ เริ่มก่อร่างสร้างผลงานขึ้นมาอะไรต่างๆในรูปแบบของศิลปะพัดเนี่ย เนี่ยอย่างนี้เราเดี๋ยวเรามีความรู้สึกยังไงอ่ะ อย่างอย่างพระองค์ท่านเนี่ย รัชกาลที่เก้าส่งไม้ต่อรัชกาลที่สิบ สะพานพระรามเก้าอะไรหลายๆอย่างในแผ่นดินโครงการพระราชดำริหลายๆโครงการเราไม่ทราบแต่ถ้าเราเข้าถึงศิลปะ เราจะทราบถึงพระองค์ท่านทำอะไรบ้าง พระองค์ท่านผ่านอะไรมาบ้าง เป็นทั้งนักรบ เป็นทั้ง นักกีฬา หลายๆหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ความสุขมั่นคงที่เราได้กันอยู่เนี่ยความปกติไม่มีสงคราม ถึงเกิดทุกขพิษราชภัยราชภัยถึงจะเกิดอ่ากริยุค ยุคที่โลกมันเล่าร้อนเต็มไปด้วยเพลิงของราคะโทสะโมหะกิเลสต่างๆที่ สาดกัน โดยผ่านดาวเทียมโดยผ่านอวกาศโดยผ่าน พลังงานต่างๆที่โลกมนุษย์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยทำร้ายทำลายกันเองถึงโซเชียลทำร้ายทำลายกันเองแต่เราเองก็ดำรงอยู่ได้ ยังมีความเป็นไทยยังมีความเป็นพุทธยังมีสถาบันทั้งสามเป็นหลักดังนั้นอาตมาคิดว่าศิลปะนี้ ก็สามารถที่จะซึมซับไปในเยาวชนซึ่งเหมือนดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน เขาก็ต้องแสงอรุณเขาจะได้ รับความรู้ใหม่ๆรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็รับสิ่งที่มันจริงที่เขาได้รับแล้วก็ได้รับรู้เหมือนที่เราได้รับรู้ก็จึงมีการส่งไม้กันต่อ เหมือนเราเหมือนเราก็มอบศิลปะนี้เป็นไม้ส่งต่อเยาวชนให้เยาวชนส่งต่อรุ่นต่อๆไปเพราะตัวเราเองนี่ก็อยู่ไม่นาน ไม่ถึง ไม่ถึงร้อยปีอ่ะ
โครงการศิลปะเนี่ย นอกจากเป็นศิลปะก็จะเป็นการ เฉลิมพระเกียรติเป็นการเทิดทูนสถาบันด้วยนะ ที่ว่าให้มีการ
เชิดทูนจ้ะ
การเพ้นภาพบนบน
จริงๆเป็นเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
เรื่องนี้ก็มาแต่สมัยสุโขทัยแล้วอย่างเราเห็นไหมสุโขทัยไตรมิตรพระทองคำเนี่ยทองคำห้าตันห้าพันกิโลที่เป็นเงินตอนนี้เท่าไหร่ทุกคนก็ต้องไปล่อนกันมาจากจาก สุวรรณภูมิล่อนมาจากแม่น้ำล่อนมาจากแผ่นดินน่ะ มาหล่อหลอมเป็นพุทธรูปถวายพระมหากษัตริย์หล่อหลอมดวงดวงจิตดวงใจสืบมาถึงปัจจุบันนี้ยังไม่เสื่อมคลาย แล้วก็จะมีคนก็ศรัทธามากราบไหว้พระทองคำทั่วโลก อ่ะเราคิดว่าศิลปะนี่มีความหมายไหม
ครับครับ
ถ้ามันเป็นถ้าเป็นวันหนึ่งมันเป็นมรดกวันนั้นไม่ใช่มรดกวันที่เป็นปูนอยู่ก็ไม่ใช่มรดกแต่วันหนึ่งที่ฟ้าเปิดมันก็เป็นมรดกดังนั้นศิลปะเราไม่ประมาท ศิลปะต่างๆมีความหมายมีความละเอียดอ่อนมีคุณค่าของตัวเขาเองดังนั้นการที่คนต่างๆเข้ามาสื่อสารกับเราโดยผ่านศิลปะในการประกวดวาดภาพพัดเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่จะจรรโลงอาจจะลงจิตใจเยาวชนผู้พบเห็นอยากได้มาเข้าร่วมกิจกรรมของเราให้กิจกรรมของเราได้เติบโตเพราะเราเองก็ทำงานพุทธศาสนา เราเองก็อยู่ในสถาบันของประเทศชาติเราเองก็ยังอยู่ใน การปกครองของระบบพระมหากษัตริย์ดังนั้นสิ่งสำคัญทั้งสามนี้เราเกิดมาเติบโตมาก็เห็นสิ่งเหล่านี้มาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นคิดว่าการนำศิลปะเข้ามาสู่พุทธศาสนาแล้วก็มาสู่เขาเรียกว่า เยาวชนที่ว่าน่าจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้า และก็ปัจจุบัน
คือหล่อหลอมจิตใจเยาวชนเนี่ยให้ให้มีความ ซึมซับศิลปะ แม้ทั้งวัดวาอารามที่เข้าไปในที่ว่าดูพอเข้าไปจิตก็เริ่มจมเย็นเพราะว่า มีศิลปะเป็นตัวที่หล่อหลอมจิตใจนะ
มนุษย์จะมีความ ละเอียดมนุษย์จะมีความที่ลึกซึ้ง มนุษย์จะมีจิตวิญญาณที่สามารถเข้าถึงความสุนทรี เข้าถึงความศรัทธา และเข้าถึงความโหดร้ายและก้าวร้าวได้ถ้าเราไม่มีศิลปะ ถ้าเราไม่มีไม่มีสิ่งใดที่มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว มนุษย์จะเป็นอะไรก็ได้ที่จะบัญญัติกันขึ้นมาเป็นสัตว์ก็ได้ เป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นอะไรก็ได้ดังนั้นศิลปะนี้ก็ชโลมจิตใจแล้วก็เราเชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่มีการศึกษาและบุคคลที่เข้ามาเข้าประกวดเนี่ยก็มีการศึกษาสถาบันที่ชั้นนำที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นบุคคลที่เข้ามาประกวดเนี่ยเขาตั้งใจจริงๆแล้วก็เป็นเป็นการสะท้อนถึงจิตสำนึกของเขาและก็สิ่งที่เขาได้รับรู้เราคิดว่าการส่งไม้ต่อในเรื่องของ พุทธศาสนาหรือความดีหรือโครงการดีๆต่างๆในพระธรรมของพระองค์ท่านเนี่ย น่าจะ ประกาศน่าจะบอกสู่เยาวชนแล้วก็สู่ครอบครัวสถาบันต่างๆเผยแผ่ออกไป ที่ว่าเป็นประโยชน์